ครับคนตอนนี้หลังเลิกเรียนมา ได้ไปรับน้องคนหนึ่งมาด้วย
น้องชื่อว่า
ชื่อว่า
น้องกล้า
น้องกล้า น้องกล้า ตอนนี้แม่ของน้องกล้าเขา อะยุ่ง
เออแล้วพี่มี่เรียนอะไรวันนี้คุณครูพาเรียนอะไร
อ๋อ ยังยากอ่ะ
ยังยากเหรออะไรล่ะยากอ่ะ
อ๋อหนูต้องเขียนหนังสือเป็น1 ชั่วโมงเลย
อ้าวเหรอ <laughs> เขียนภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
เขียนภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทยเป็นชั่วโมง
เหรอแล้วทำได้ไหม
ได้
เหรอแล้วตอนเที่ยงคุณครูให้กินอะไร
ตอนเที่ยงก็กินข้าว
ข้าวอะไร
ใส่มาม่าที่หวานที่สุดในโลกนี้
ข้าวใส่มาม่า
ไม่ใช่ข้าวใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวเล็กๆข้าวใส่เ
อะไรข้าวใส่
เส้นผัดเส้น
ส้นวุ้น
อะไร
ผัดเปรี้ยวหวานไงผัดเปรี้ยวหวานไง
ข้าวใส่เส้นวุ้น ผัดหวาน
แล้วขนมหวานล่ะ ขนมหวานมีอะไรให้กิน
ขนมหวานตอนเย็นก็คือหนูไม่กินหนูกินแต่นม
อ๋อดีมากเห็นไหม ถ้าหนูไม่กินขนมหวานหนูจะผอมหนูจะใส่กางเกงว่ายน้ำได้แต่ถ้าหนูกินขนมหวานนะกางเกงว่ายน้ำที่ซื้อไปจะใส่ไม่ได้เลยแล้วก็จะไม่ว่ายน้ำ
แต่ที่โรงเรียนอ่ะโอ้ย ใส่ได้นะแต่มีบางคนอ่ะใส่ไม่ได้
หรอ
ใช่อ้วนมาก
ไหน
อ้วนกว่าหนูตั้ง3 เท่า
แล้วพี่ก้าวล่ะพี่ก้าว
นะ
ใส่ได้ไหมครับ
ใส่ได้ไหม
ไหนพี่ก้าวใส่ได้ไหมลูก
ใส่ได้ไหม
ไหนหันมานี่หน่อย
ใส่ได้ไหมหันมานี่หน่อย พิซซ่าพิซซ่า
เล่นกับน้องเลยลูก
โอเค
ไปโรงเรียนนะดูน้องด้วยนะเข้าใจไหม
โอเค โอเค
ห้ามให้ใครมารังแกน้องก้าวนะเข้าใจไหม
เข้าใจ
ใครมารังแกอามี่
อ่า
จัดการเลย
ที่โรงเรียนมันไม่
โอเคบายบายเพื่อนๆหน่อย
ที่โรงเรียนไม่มีเลยหนู เห็นมาเป็น
พี่มี่นะลูกเนี่ยก้าว
เดือนแล้ว เดี๋ยวเจอวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
<laughs>